Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。
มากราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับตอนนี้ผมนาย SOLAYE ONlY คนเดิมนะครับตอนนี้อยู่เกม Seven Knights ออนไลน์นะ ซึ่งผมไม่ได้ อัดเกม Seven Knights หลายวันละ <laughs> มัวแต่อัพกิจกรรมแล้วก็บวกกับว่าช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วยเนาะแล้วก็ติดงานด้วยมา พูดมากเสียเวลา ซึ่งคลิปนี้ผมจะทำการ อะไรวะ ลืมไปละ เปิดแพ็ค 1,500 รูบี้เนาะแล้วก็ ผสมตัวละครอีก8คู่3ดาว8คู่ ซึ่งตอนนี้มันเป็น rate rate อะไรเอ่ย rate คาม่า rate ลินเทโอ แล้วก็นี่นะครับตัวใหม่ครับ จักรพรรดิแต่ว่าไม่ใช่อัศวินพิเศษนะ เป็นจักรพรรดิแต่ไม่ใช่อัศวินพิเศษ เนาะเอาเข้าไป มันชื่อว่าอะไรวะลืมไปละปาร์คคานพี่ปาร์ตเรามาแล้วครับ ไปผสมกันเลยคือ rate แบบเยอะมาก rate 4ตัว อันนี้ผมก็ได้ พี่ปาร์ตมาละนะปาร์คคาน ไม่ทำคลิปพี่ปาร์ตเลยช่วงก่อน โอ้โหมึงพลาดมากไป ผสมครับ8คู่ไปเริ่มที่คู่แรกครับคังแจ ผีหัวขาดคังแจครับ3ดาวบวก5นะ เอาบวกกับแลคคูนละกันคังแจบวกแลคคูนเคี้ยวนี่งอกเลยทีเดียว รู้สึกเพลงเกมนี้จะไม่ตื่นเต้นมากเลยเนี่ย เบลปิก้า ผมนี่ขี่ไม่กวาดแล้วครับ มาแล้วเมื่อกี้ลืมปิดเฟซแม่งเฟซเด้งปุ๊บ คอมเพิ่มจะพังเลยมาครับ ต่อกันนี้คู่ที่2ครับ มามังกรครับบวก5บวกกับเบลล่า3ดาวบวก3ดาว ธาตุมืดบวกธาตุน้ำ rate ตั้ง4ตัวมันต้องออกสักตัวบ้างเหรอวะ โอเคครับกำลังอยากได้เสี่ยวอยู่พอดีเลยโอ้น้องเสี่ยวมาครับอ่ะ ต่อกันคู่ที่3มาครับคู่ที่3แคตตี้บวกโปโป้ไปกด ดึงสีดาวเป็นอะไรเอ่ย โอ้โหลิงลิง นี่มันตัวอะไรวะเนี่ย น้องตุ้มเหรอประเด็น ลิงลิงครับ แคตตี้บวกบาเบลมาคู่ที่4ได้อะไรเอ่ย ยูชินครับ เวลล้านแล้วตอนนี้มาได้มาดี แคตตี้อีกตัวแคตตี้บวกบาเบลเลย โอ้โหโคโค่ โคโค่ อีตุนโคโค่ มา แคตตี้อีกตัวโอ้แคตตี้เยอะจริงๆเลยมาแคตตี้บวกมังกรมาธาตุไฟบวกธาตุมืดครับมังกรนี่จะเป็นลินหรือไม่เนี่ย วนไปวนมาเนี่ย โอ้โหมังกรบ้าน อันนี้ลินนะครับลิน ทุย ตัวอะไรวะเนี่ย ขังแจบวกโคโค่มาธาตุน้ำบวกธาตุไฟ โอ้คีโอก็มา แม่งโอ้ย เฮเดเนียบวกซินิเปอร์แล้วกันมา อีกกลุ่มนักเดินทางเลยมา จะเป็นตัวอะไรเอ่ย โอ้ยูริ เลดเขามีจริง ไหนว่าเลดไม่เห็นสักเลดเลย ไอโนรูไอไม่โนดู มาเปิดกันที่แพ็คต่อเลยมา จะเปิดให้มันถึงกองเอสไหมเนี่ย ถึงไหมเนี่ยเอ่ยน่าจะถึงนะไม่รู้เหมือนกันปะ ตึง ตึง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 ป่าไปดูที่แพ็คได้กันเลยป่า210รูบี้ กด skip เดี๋ยวคลิปมันยาว อ๋อ3ใบครับเปิดทีเดียวลูกเหมือนเดิมเราไม่เคยเปิดทีละใบครับ ลืมไปเลยลืมจิ๊กซอว์ Seven Knights กอง A แล้วนะเดี๋ยวเก็บแม่งให้ถึงกอง S เลย จิ๊กซอว์ Seven Knights ยังอยู่ที่ลิงครับตอนนี้ขาดลาเนียกับ น็อกนะ ลาเนียกับน็อก2ตัว ไปต่อที่แพ็คที่2 let's go กี่ใบเอ่ยโอ้โห3ใบขั้นต่ำ จะมาไหม อะไรวะเนี่ย เสี่ยวก็มาเสี่ยวอีตอนอยากได้นี้ไม่เคยมาครับ ตอนนี้มาเต็ม มาครับ11ใบ โอเคได้4ใบเยอะกว่าทุกตาครับ อะไรเอ่ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเลดแม่งไม่มีจริง แม่งตัวละครเต็มตัดแป๊บ มาโอเคเรามาต่อกันที่แพ็คที่เท่าไหร่วะแพ็คที่ เท่าไหร่บูจำไม่ได้ละแพ็คที่3ป่ะใช่หรือเปล่าวะหรือว่าแพ็คที่4จำไม่ได้ skip ตึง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 เปิดทีเดียว เอเรียวมาเลยน็อกอ้าว น็อกมาวิโอเคครับตอนนี้ผมเหลือแค่ตัวเดียวนะผมจะได้ซุนงอคงเอามาทำไมวะ เอาไปรวมแล้วกันนะไป ทีนี้ขาดอีกลาเนียครับขาดลาเนียขาดลาเนียจะมาหรือไม่ละมาหรือไม่กี่ใบเอ่ย3ใบ เจ็บใจเงา เบลล่ามิงมิง เขาไม่เล่นพี่แล้วมิงมิงเอ้ยตัวละครเต็ม ตัดแป๊บโอ้เหลืออีกแพ็คเดียวแท้เลย มาโอเคเรามาต่อกันในแพ็คสุดท้ายเว้ยมา เหลืออีก200เอ้ย421 รูบี้ไปต่อแพ็คสุดท้าย rate จะมาหรือสักตัวไหมเนี่ยอาจจะหมดคลิป rate ไม่มาสักตัว ขอลุ้นสักตาดิไม่มีแสงผมนี่ปล่อยมือเลยโอ้โหเอสปาด้าก็ยังดีวะยังไม่40เลย โอ้ย เปิดทีเดียวมาไหม rate โอ้โห rate กลับบ้านเลยไม่มี rate เลย โอ้โห rate อะไร rate ขยะหรือไงเนี่ยกล่อง A ไอ้กล่อง S ก็ยังไม่ได้ คลิปไหนจะได้กล่อง S วะเนี่ย โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับการผสมตัวละคร8เอ้ยไม่ใช่8คู่เนาะแล้วก็ เผาผ่านรูบี้ไปอีก 1,500 รูบี้เว้ยไม่ได้อะไรหรือว่า ก็ได้เยอะนะครับได้ตัวมาตีบวกเยอะมากเลยก็ถือว่าโอเคอยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ ผมไม่มีตัวตีบวกเลยเพราะว่าผมรอผสมคลิปเพื่ออัดเอ้ยผมรอผสมตัวละครเพื่ออัดคลิปนะ แล้วผมไม่ได้อัดคลิปเท่ากับว่าผมไม่ได้ผสมตัวละครเท่ากับว่าผมไม่ได้มีตัวไปตีบวกนะครับ โอเคครับถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมยังไงก็สามารถทิ้งไว้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเอาไว้ที่ผมจะเข้ามาตอบเนาะ ส่วนสำหรับของรางวัล พวกกิจกรรมทั้ง3นั้นผมจะประกาศทีเดียวพร้อมกันทั้ง3กิจกรรมนะ นั่นก็คือเมื่อหมด กิจกรรม ที่3นะครับนั่นก็คือวันที่9นะครับถ้าเกิดจำไม่ผิดนะโอเคบ๊ายบายครับเอาไว้รอ ดูกันเลยนะจ้าว่า ใครจะได้ของรางวัลไปนะจ๊ะโอเคครับบ๊ายบาย
Get the crying dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い舵を。